ทุกคน unit ใหม่ของ Algorithm Project ออกแล้ว unit สุดท้าย unit 5แล้วมั้งใช่ไหม เหมือนเคยเห็นจากโพสต์คุณยูนิวีบอกว่ามีAEIOU อันนี้ unit Utopia ก็คือผ่านมานานจริงนะ ถึง unit 5แล้วอะเดี๋ยว ก็จะมา reaction Original Song กับพร้อมกับทุกคนเลยนะครับ ก็คือมาไม่ทันตอนมันเปิดตัวจริงๆ แต่ก็คือพอมาเห็นแล้วก็คือแบบ ช็อกไปเลยไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ ก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารอะไรเยอะขนาดนั้นนะ เดี๋ยวมาฟังไปด้วยกันดีกว่าครับ มีคำเตือนด้วย มีคำเตือนด้วย
สับสนวนเริ่มใหม่เจ็บปวดใจเพียงไหน
ใครอะเสียงใสมาก
ต้องเดินต่อไม่เห็นทางไป
รู้สึกว่าลายเส้นนี่มีการพัฒนาขึ้นนะ มันดูเป็นอนิเมะขึ้นอะ
อดีตที่ฉันเป็น
เอ้ยแต่เสียงคนนี้น่ารัก คนผมดำ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ
ไม่อาจถูก
อ่า ฮะ
เพราะทุกสิ่งล้วนต้องเปลี่ยนแปลงเรื่อยไปเพราะทุกอย่างมันกำหนดไว้ให้ชีวิตของเรา
เอ๋สองคนนี้มีอะไรกันหรือเปล่า คือผมไม่รู้เลยว่ามันคือเนื้อเรื่องอะไรอะ แต่เนื้อเรื่องเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้เลยนะ แต่คือเพลงเพราะมาก
ไว้สั่นกี่ครั้งที่ฉันยังต้องคอยจดจำไม่ลืม
คือเขาเป็นเพื่อนสนิทกันใช่ไหม ล็อกเลย ล็อกสุด คือเป็นสายล็อกของ unit ใหม่เลยใช่ไหม แต่เหมือนจะเหลืออีกคนนึงนะ คนผมขาว เป็นคนไม่ได้ชอบฟังเพลงร็อก แล้วก็
ปล่อยใจให้ล่องลอยไปใน
เนี่ย คนเนี้ยตอนที่เห็นเปิดตัวครั้งแรกอะผมนึกว่าเป็นดีม <laughs> เหมือนดีมเลยอะนี่ก็เสียงใสอีกแล้ว เหมือนคนผมเขียวเลย
ปล่อยกายให้
เหมือนหุ่นเชิด
จงดับสูญและฟื้นคืนใหม่
ไม่รู้เนื้อเรื่องเลยอะทำไมอยู่ดีๆ เมื่อกี้ก็สองคนเมื่อกี้เป็นเพื่อนกันอยู่เลย แต่ประเด็นคือเสียงใสมาก
ให้ชีวิตของเรายังอยู่ตรงนี้ไงอีกครั้งที่ฉันยังต้องเดินต่อ
คือพัฒนาการภาพคือแบบ เดี๋ยวนี้มันชักจะเกินเรื่อง อันนี้รุ่น4ออมเนียนใช่ไหม คนผมเขียวเกี่ยวข้องกับรุ่น1รุ่นอโพคาลิปเนาะ คนหัวแดงไม่รู้ชื่ออะไร แต่เกี่ยวข้องกับรุ่นอีคลิปรุ่นวิศวัต <laughs> คนนี้ชื่อผมขาวคล้ายๆดีมเนี่ย น่าจะรุ่น3อิลูชันใช่อิลูชัน พอมาร้องคนเดียวแล้วเสียงมันดูใสขึ้นอีก300%เลยอะ
ที่ฉันต้องมาจำใส่ใจ
อะอะไรเนี่ย เป็นบอสเหรอ เมื่อกี้เป็นงูหรือเปล่าฮะเดี๋ยวก่อนนะ ไปเร็วกัน มองไม่ทัน เหมือนเพลงอนิเมะดีๆเพลงหนึ่งแหละ ส่วนเรื่องภาพก็ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าสักพักแล้วล่ะ เราตกอันเมื่อกี้ซีนิตหรือเปล่า โอ้ พอเพิ่งมาเห็นข้างหลังคนผมขาวเมื่อกี้คือ ชุดอลังนะ บอกเลยชุดอลังอยู่ อ่ะจบแล้ว Uroboros เดี๋ยว ย้อนกลับไปดู ไม่รู้อ่าน Uroboros ถูกหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆคือชื่อยูนิต Utopia
ไม่อาจกอดรับมัน
เนี่ย โอ๊ย เอาไปสักคนไปหนึ่ง คือ เดี๋ยวลองย้อนกลับมาดูก่อนนะ เลิศเนี่ย คนหัวเขียว
ที่ต้องเดินต่อไม่เห็นทางไป
นี่ก็แค่เดินเฉยๆใช่ไหม แต่ยังไม่ได้อยู่ในชุดเหมือนกรีกเลยนะ เป็นชุดปัจจุบัน
อดีตที่ฉันเป็นตัวตน
อดีตที่เป็น แป๊บๆคำใหญ่
ที่เขียนบอกมันแสนยากเย็น
อ๋อมีอันนี้ด้วยไม่รู้ไซไกคุณพี่ไซไกทำหรือเปล่านะ
อาจทำให้เป็น
คือ โดนแกล้งเหรอ หรืออะไร ย้อนหน่อย
บอกมันแสน
ยากเย็น
ไม่อาจ
ไม่อาจกดแล้วมัน อ๋อ อันนี้เพิ่งผมสั้นอยู่แปลว่าน่าจะตอนเด็ก
อาจทำให้เป็นอนา
อันนี้ผมเขียวมาช่วยหรือเปล่า หรือว่ามาอยู่ด้วยเป็นเพื่อนกัน
ทุกอย่างถูก
ฮะ แล้วก็ ถูกกำหนดไว้
ทุกสิ่ง
เปลี่ยนแปลง อันนี้คืออดีตหรือเปล่า ชาติก่อนอะไรเงี้ย
อย่างมันกำหนดไว้ให้ชีวิตของ
มาเจอกันชีวิตเราอยู่ตรงนี้ไง กี่ครั้งที่ฉันต้องเดิน อันนี้ระเบิดข้างหลัง กี่ครั้ง แปลว่ามีหลายครั้งแล้วเหรอ วิทย์ใหม่
กี่ครั้งที่ต้องคอยมาจำใส่ใจว่าบาดเจ็บช้ำซ้ำวนอยู่ข้างใน
ถ้างั้นเดี๋ยวลองมาวิเคราะห์กันอีกทีในคลิปต่อไปดีกว่า